สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน กับผมวีรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้กลุ่มพันธมิตรแรงงานต่างชาติพากันรวมตัวประท้วงหน้าสภานิติบัญญัติ เพื่อเรียกร้องให้มีการทบทวนบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านแรงงานกับอินเดียอีกครั้งนะครับ รวมถึงเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นยกเลิกระบบนายหน้าจัดหางาน และหันมาใช้ระบบจ้างตรงแบบรัฐต่อรัฐแทน
M O U 要审议，拒中介，反双轨，唯一 G to G。
กลุ่มพันธมิตรแรงงานต่างชาติถือป้ายและตะโกนคำขวัญที่หน้าสภานิติบัญญัติเพื่อเรียกร้องให้กระทรวงแรงงานยกเลิกระบบนายหน้าจัดหางาน พันธมิตรแรงงานต่างชาติระบุว่า กระทรวงแรงงานใช้บันทึกความร่วมมือด้านแรงงานมานานแล้วในการจัดหาแรงงานต่างชาติ แต่ได้หลบเลี่ยงการทบทวนกฎหมาย ดังนั้นจึงเรียกร้อง เริ่มจากการนำเข้าแรงงานชาวอินเดีย โดยควรเปลี่ยนมาใช้การจ้างงานโดยตรงระหว่างรัฐต่อรัฐในการนำเข้าแรงงานต่างชาติ
私人中介制度跟政府直聘中心双轨制的后果，直接造成了直聘中心的实质功能被架空。私人中介制度持续垄断整个移工的所有的就业市场。
สหภาพวิชาชีพการพยาบาลระบุเพิ่มเติมว่ากระทรวงแรงงานอ้างว่าปัจจุบันศูนย์จัดหางานทางตรงและหน่วยงานแรงงานต่างชาติทำงานไปพร้อมกัน อย่างไรก็ตามศูนย์จัดหางานทางตรงที่ได้รับการจัดตั้งขึ้นหลายปีที่ผ่านมาไม่มีบทบาทเลย ทำให้นายหน้าจัดหางานมีโควต้าในมือ โกงค่านายหน้าอย่างผิดกฎหมาย ขายโควต้า ทำให้แรงงานต่างชาติเปลี่ยนงานได้ยาก ซึ่งส่งผลให้มีการหลบหนีเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ
私人中介在台湾实施三十多年以来，造成最大的问题是，连政府都不知道该怎么媒合移工跟雇主。
เนื่องจากการประท้วงของกลุ่มแรงงานต่างชาติ ก๊กมินตั๋งและพรรคประชาชนไต้หวันร่วมกันเสนอญัตติทบทวน เอ็ม โอ ยู ระหว่างไต้หวันกับอินเดีย โดยให้คณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมและสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมเป็นผู้พิจารณา
คุณผู้ชมครับล่าสุด Skytrax นั้นได้ประกาศอันดับท่าอากาศยานยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ โดยท่าอากาศยานฮามัดของกาตาร์คว้าแชมป์ไปครองในปีนี้ครับ ตามมาด้วยท่าอากาศยานชังฮีของสิงคโปร์ในอันดับที่สอง ส่วนท่าอากาศยานเถาหยวนในปีนี้ขยับขึ้นจากปีที่แล้ว สิบหก อันดับมาอยู่ที่อันดับ หกสิบหก และท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของไทยเรานั้นอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบแปดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาบริษัท Skytrax ซึ่งเป็นบริษัทจัดอันดับสายการบินและสนามบินทั่วโลกจากประเทศอังกฤษ ประกาศรางวัลสนามบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอันดับที่หนึ่งตกเป็นของสนามบินฮามัดอินเตอร์เนชั่นแนลของกาตาร์ ตามมาด้วยสนามบินชางงีของสิงคโปร์ในอันดับที่สอง ส่วนอันดับที่ สามถึงห้า ได้แก่สนามบินอินชอนของเกาหลีใต้ สนามบินฮาเนดะของญี่ปุ่น และสนามบินนาริตะของญี่ปุ่นตามลำดับสำหรับสนามบินเถาหยวนของไต้หวันปีนี้อยู่ในอันดับที่ หกสิบหก ขยับขึ้นจากปีที่แล้ว สิบหก อันดับ โดยในปีนี้สนามบินเถาหยวนสามารถคว้ารางวัลมากมาย อาทิอันดับ เก้า สนามบินยอดเยี่ยมประเภทรองรับผู้โดยสารได้ สาม สิบถึงสี่สิบ ล้านคนต่อปี อันดับ ห้า สนามบินที่มีระบบการตรวจคนเข้าเมืองที่ดีที่สุด และอันดับ เก้า สนามบินที่มีการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดเป็นต้น โดยมีถึง ห้า รายการที่สนามบินเทาเยนสามารถคว้า สิบ อันดับแรกมาครองได้สำเร็จ ด้านบริษัทท่าอากาศยานเทาเยนเปิดเผยว่าจะมีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในสนามบินให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ล่าสุดนิตยสาร Time ของสหรัฐนั้นได้เปิดเผยรายชื่อ หนึ่งร้อย อันดับบุคคลผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดของโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนายไล่ชิงเต๋อและนายหวังเหรินชิน ซี อี โอ ของบริษัท NVIDIA ติดอันดับในปีนี้ด้วย
นิตยสารไทม์ได้ประกาศรายชื่อบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุด หนึ่งร้อย อันดับแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ หวงเหรินชิน ซี อี โอ ใน NVIDIA ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในประเภทผู้สร้างนวัตกรรม และฮายาโอะ มิยาซากิ ผู้กำกับแอนิเมชันชาวญี่ปุ่น ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในประเภทสัญลักษณ์แห่งเวลา ส่วนประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส และไล่ชิงเต๋อ ว่าที่ประธานาธิบดีไต้หวัน ก็ได้รับการจัดอันดับด้วยเช่นกัน
感谢《时代》杂志评选赖清德副总统为二零二四年百大影响力人物之一，这是国际社会肯定台湾人民所共同努力达成的民主成就。
ไล่ชิงเต๋อว่าที่ประธานาธิบดีกำลังจะเข้ารับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ กระทรวงการต่างประเทศระบุว่าจนถึงขณะนี้คาดว่าจะมีแขกต่างชาติมากกว่า สี่สิบ กลุ่ม เดินทางมาแสดงความยินดีที่ไต้หวัน จำนวนประมาณ สี่ร้อย คน รวมทั้งประมุขและรองประมุขแห่งรัฐ แปด ประเทศ
คุณผู้ชมครับช่วงปลายเดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคมนั้นเป็นช่วงที่ต้นกัลปพฤกษ์ทั่วไต้หวันทยอยผลิดอกบานสะพรั่งนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมสามารถชื่นชมบรรยากาศดอกไม้บานสุดแสนโรแมนติกนี้ได้แล้วในหลายพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นเขตเลี้ยวกวยของนครเกาสงเขตชีกังในนครไทหนานรวมไปถึงจาอี้จางฮวาและชิงจูด้วย ดอกไม้สีชมพูที่ผลิดอกบานสะพรั่งเหล่านี้เมื่อมองจากไกลๆหลายคนอาจคิดว่าเป็นดอกซากุระแต่แท้จริงแล้วคือดอกกัลปพฤกษ์ที่กำลังเบ่งบานในเขตเลี้ยวกวยของนครเกาสงเพียงสัญจรผ่านทางหลวงไทย ยี่สิบเจ็ด จาก็สามารถชื่นชมความงามของดอกกัลปพฤกษ์ได้ตลอดสองข้างทางบรรยากาศโรแมนติกเช่นนี้ก็ปรากฏที่เส้นทางเดินชมดอกไม้ในเขตชีกังของนครไทยนั้นด้วยกัลปพฤกษ์ที่มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าซากุระเมืองไทยหรือซากุระเดือนมีนาคมมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียไทยและเวียดนามโดยปกติจะเริ่มผลิดอกบานในช่วงปลายเดือนมีนาคมและบานเป็นระยะเวลานานถึงสองเดือนดอกกัลปพฤกษ์ทนต่อแรงลมทั้งยังเปลี่ยนสีได้หลากหลายเฉดสีในช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมนี้ไต้หวันสามารถชื่นชมความงามของดอกกัลปพฤกษ์นี้ได้ตั้งแต่เหนือจรดใต้ ที่ประเทศเยอรมนีนะครับได้มีการจัดนิทรรศการอาหารชวนขนหัวลุกจากทั่วทุกมุมโลกอาทิเมนูลูกตาแกะหรือลูกหนูเพิ่งคลอดเป็นต้นนะครับแม้เมนูเหล่านี้นั้นจะชวนให้ผู้เข้าชมต่างพากันขนหัวลุกแต่สำหรับบางประเทศแล้วสิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นอาหารอันโอชะของพวกเขา
หลังจากจับแมลงมาวางบนโต๊ะ หญิงสาวจากสาธารณรัฐเช็กก็อยากลองชิมแมลงย่าง แต่ในใจยังมีความกลัว สุดท้ายเธอก็เอาชนะความกลัวได้
All right. It's right. It's it's okay.
พิพิธภัณฑ์อาหารชวนแหวะแห่งนี้อยู่ในกรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี จัดแสดงอาหารพิเศษกว่า เก้าสิบ ชนิดจากทั่วโลก บางชนิดสามารถลิ้มลองได้และบางชนิดก็ทำให้ผู้คนหวาดกลัว ตัวอย่างเช่นเครื่องดื่มแบบดั้งเดิมจากมองโกเลีย ชีปอายบอล น้ำผลไม้ซึ่งทำจากน้ำมะเขือเทศและน้ำส้มสายชูที่มีลูกตาแกะลอยอยู่ ว่ากันว่าสูตรนี้มาจากยุคเจงกิสข่าน แต่ถึงจะเมาคุณจะกล้าดื่มจริงๆหรอ นอกจากนี้ยังมีไวน์สมุนไพรขวดนี้ที่ทำจากหนูแรกเกิด ว่ากันว่าสามารถบำรุงเลือด เสริมสมรรถภาพตับ และต่อต้านความชรา เป็นสูตรลับยอดนิยมในกวางตุ้ง บางคนพบว่าอาหารแปลกใหม่เหล่านี้เป็นเรื่องใหม่และน่าสนใจ ในขณะที่บางคนก็รู้สึกหวาดกลัว
Ähm, wir haben aber auch Jugendliche, die halt regelmäßig äh,
นอกจากจะทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนแล้ว อาหารบางอย่างยังส่งกลิ่นเหม็นอีกด้วย เช่นชีสเหม็น และปลาแฮริ่งเค็มของสวีเดน ที่ปิดผนึกไว้ในขวด ชาวสวีเดนยุคแรกใช้เกลือในปริมาณที่เหมาะสม และใช้การหมักเพื่อป้องกันไม่ให้อาหารเน่าเสีย อาหารอันโอชะที่แปลกประหลาดและท้าทายประสาทสัมผัสเหล่านี้ เปิดหูเปิดตาและช่วยให้คุณเข้าใจถึงความแตกต่างด้านการบริโภคอาหารในวัฒนธรรมต่างๆได้ดียิ่งขึ้น
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะครับ เราจะจากกันด้วยภาพภูเขาไฟออโรราที่ไอซ์แลนด์แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ